สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาวาดตัวการ์ตูน Venom กันนะครับ เป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งจากค่าย Marvel นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยนะครับ เริ่มแรกเดี๋ยวเรามาวาดตรงส่วนหัวกันก่อนนะครับ ใช้ดินสอ ร่างตรงส่วนหัวนะครับ เอาหัวโตๆเลยนะครับ วาดมาเลยฟืบ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เว้นช่วงนิดนึง ประมาณนี้ อันนี้คือ ส่วนหัว ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเราได้ส่วนหัวแล้วเราก็มาล่างตรงส่วนที่เป็น ลำตัวแล้วก็แขนกันนะครับ อันนี้วาดตรงส่วนแขนก่อน วาดมาสักครึ่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว เรามาดูตรงส่วนที่เป็น แขนอีกข้างหนึ่ง เราวาดมาประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ต่อมา เราก็มาวาดส่วนที่เป็นลำตัวกัน เป็นเว้าตรงนี้นะครับ ทำเป็นเว้ามานะครับ ทีนี้ เราก็ต่อ ต่อไปตรงส่วนขานะครับ เสร็จแล้ว ตรงส่วนที่เราวาดตรงส่วนลำตัวตรงต่อจาก แขนข้างนี้นะครับ เราก็วาด เป็นขา แล้วก็เป็นเท้ามา ประมาณนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็จะประมาณนี้ อ่า เป็นเหมือน เหมือนเล็บนะครับ จะประมาณนี้ ต่อมาเราก็วาดต่อเนื่องมาเลยนะครับนี่ พอมาถึงแขนอีกข้างหนึ่งนะครับเราก็จะ วาดกรงเล็บ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ เรามี หัวแล้วใช่ไหมครับเราวาด คร่าวๆละตอนนี้เราจะเห็นโครงสร้างแล้วว่า ลำตัวกับหัวเนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้าง ทีนี้เราจะมา ต่อกันที่ดวงตานะครับ เราก็จะมาวาดดวงตา ประมาณนี้นะครับล่างขึ้นไป ก็มีหยัก ตรงท้ายๆนิดนึงอ่า จะประมาณนี้ ต่อมาอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับดวงตา ต่อมา ตรงปาก แล้วก็ทำ คร่าวๆ เป็นล่างๆไว้ก่อนนะครับว่า ว่าปากจะประมาณนี้อ่าทีนี้ ตรงส่วนลิ้น แล้วก็ ล่างออกมา เวน่อมนี่จะจะมีลิ้นยาวๆ นี่นะครับ แล้วก็ล่างลิ้นประมาณนี้มาก่อน อ่าคร่าวๆละ ต่อมา ตรงส่วนมือที่เราค้างไว้อ่า นี่นะครับ มาวาดมือกันต่อ อ่าก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเราจะล่างคร่าวๆไว้นะครับ ต่อมาเวน่อมจะมีเหมือนลายตรง ตรงลำตัว นี่นะครับ อันนี้เราจะวาดลายละ วาดลายไปเรื่อยๆนะมีสี่ลายนะมี ลายนั้นมันจะมีประมาณสี่ขาหนึ่งสองสามสี่นับนับไปเลย นี่ก็เหมือนกันฟากนี้ก็ วาดลายไปเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต่อมา เวน่อมเนี่ย มันจะมีลิ้นใช่ไหมครับทีนี้เราก็จะวาดตรงส่วนที่เป็น ฟัน ฟันของเวน่อมนะครับนี่ เมื่อกี้เราหยุด หยุดตรงฟันไว้ ทีนี้เราจะมาต่อที่ฟันละ ก็วาดฟัน แหลมๆนะครับต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็จะได้คร่าวๆละเวน่อม เป็นตัวคร่าวๆอ่าต่อมาทีนี้ เราก็จะมาเติมสีกัน สีที่เราจะใส่เนี่ยทีแรกเนี่ย เราก็จะใส่เป็น สีแดง อ่าสีแดงนี่ก็คือตรงตรงลิ้นนะครับเราใส่ตรงลิ้นไว้รอก่อนเลย นี่ ระบายระบายสีแดงตรงลิ้นนะครับ นี่เราเราจะรู้เลยว่า นี่คือนี่คือ ลิ้น ที่เราลากเส้นมาจนถึงจุดตรงไหนนะครับก็เราวาด วาดตามเส้นไปก่อน นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นลง ลงสี นะครับ อ่าตอนนี้เรา เติมเส้นไปเรียบร้อยแล้วเราลงสีก่อน ตรงไหนอยากเข้มๆก็ ระบายซ้ำๆไปนิดนึง ตรงไหนอยากให้มันอ่อนก็ ระบายแบบ เบาๆนะครับไม่ต้องกดมากอันไหนแบบเข้มๆก็ อยากให้เป็นเงาก็กดมากๆนิดนึง พยายามระบายให้มันเป็นแนวแนวเดียวกันนะครับ นี่ นี่ อ่า ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า ตรงส่วนนี้คือ ลิ้น ของเวน่อมเราก็จะ ระบายตรงส่วน ที่มันเป็น เหมือนคล้ายๆเหงือกเออเหงือกของเวน่อม อันนี้ก็ค่อยๆระบายไปเดี๋ยวตัดเส้นอีกทีนะครับประมาณนี้ ตอนนี้เราได้ลิ้นละ ต่อมา เราจะเห็นว่า ตัวเนี้ย ตัวเวน่อมเนี่ย ตัวจริงๆของเวน่อมอ่ะเป็นเป็นสีดำ เราตัดเส้นกันก่อน เราใช้ปากกา เมจิกนะครับ สีดำ ตัดเส้นรอบๆก่อน เพื่อให้เห็นว่า ตรงขอบของของตัวการ์ตูนอยู่ตรงไหนเราจะได้ไม่ระบายสีแบบ เลอะเลยขอบไปนะครับ ให้ตัดเส้นมาก่อน ประมาณนี้ อืม นี่นะครับ อันนี้ลากเส้น ตัดเส้นขอบข้างนอกไปนะครับไม่เห็นว่า ตัวนี้ตัวการ์ตูนเรา มีขอบ ที่ ปิดตรงไหนเปิดตรงไหนบ้างประมาณนี้อันนี้คือตัดเส้นทึบนะครับ ทีนี้เดี๋ยว คร่าวๆเรามาตัดเส้น ตรงข้างในกันก่อนอาจจะใช้ปากกานี่ใช้ปากกา เมจิกเหมือนกันนะแต่เป็นเส้นเล็กนะครับ คนละหัวกับเมื่อกี้นะไซส์ ไซส์เล็กนิดนึง เพื่อที่จะดู ตรงเส้นที่เราตัดให้ให้มัน ละเอียดและง่ายขึ้นอันนี้อันนี้มาใช้ตัด ตรงเส้นที่เป็นปากของเวน่อมนะครับ ปากกับฟันอ่า นี่อันนี้เราวาด เส้นตรงปากละ นี่เราตัดเส้นละจะเห็น จะเห็นเส้น ของฟัน มากขึ้น นี่ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราก็มาเติมลิ้นต่อเลย ลิ้นที่เรา วาดค้างไว้เมื่อกี้นะครับ และเติมสีมา อ่า อันนี้เราก็ลง น้ำหนักหรือลงเส้นได้ตาม ตามที่เราต้องการเลยนะครับ นี่ ต่อมาตรงเส้น ข้างใน เราก็ลง เป็นเส้นที่เป็นเส้นตัด ไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาลงสีอีกทีหนึ่ง อ่าอันนี้ใช้ปากกา เมจิกไซส์เล็กนะครับ ตัดเส้นไว้ก่อน อันนี้อันนี้เรา ระบายตรงส่วนที่มัน เป็นเส้นสัญลักษณ์ทึบๆแล้วก็ระบายยากเราก็ใช้ปากกาเมจิก หัวเล็กๆที่เราใช้ตัดเส้นนะครับระบายไปก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าใช้พวก สีดินสออะไรพวกนี้ มันก็มันก็ตัดเส้นยากอยู่ดี นี่แล้วก็วางโค้งก็ตัดไปก่อน ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ตรงนี้ตรงดวงตา จะเห็นว่า เราก็จะต้องใช้ ปากกา ที่เป็นปากกาเคมีตัดเส้นเมื่อกี้ครับตัดเส้นไว้ก่อนเหมือนกันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเจอปากกาอันใหญ่ๆที่เราจะเอาตัดเส้นอ่ะ มันจะดูไม่ ดูไม่ เห็นเส้นมันจะทับเส้นไปแล้วมันจะดูยาก โอเคตอนนี้เราจะเห็นละว่าเราได้ส่วนที่มันเป็น ตัวของเวน่อมมาละทีนี้เราก็ จะมาลงสีกันก่อนสีที่นี้เราก็ ใช้ปากกาเข้มๆตัดเส้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ เราใช้สี สีดินสอแหละสีดำนี่แหละ ระบายลงไปอันนี้เราระบาย ตรงส่วนแขนก่อน นี่ครับระบายส่วนแขนก่อน แต่เดี๋ยว ระบายเสร็จเราก็มาดูอีกทีว่าเราจะตัดเส้นตัดสี ตรงไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เราตัดเส้นคร่าวๆไปแล้วเราก็จะเห็นลายมันละ ว่า ตรงส่วนไหนที่เราจะลงสีเข้มสีจางอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะเห็นคร่าวๆ แต่ตอนนี้ลงพื้นก่อน ลงพื้นสีดำไปก่อน ตอนนี้ลงสี ของเท้านะครับ อันนี้ใช้สีดำนะครับ สีดำ ระบายไปให้ทั่ว นี่ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยว เราระบายลำตัวก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราระบายตรงส่วนหัวเป็น ส่วนสุดท้ายเลยอ่า อันนี้ ลงสี ขาก่อน ระบายไปเรื่อยนะครับ จนครบเลย นี่นะครับ ระบายไปเลย นี่ ต่อมา ตรงนิ้ว นิ้วนี่ก็เหมือนกัน นี่ก็ระบาย นี่นะครับ ต่อมาเดี๋ยว ตรงส่วนหัวเราก็เริ่มทยอยระบาย อันนี้ระบายคางก่อน จะเป็นจุดเล็กๆที่เราลากเส้นระบายคางได้เลย ต่อมาเลื่อนมาจากคางก็เป็นตรงแก้มก่อน เราก็ค่อยๆลากเส้นระบายไปเรื่อยๆนะครับ ลากไปเรื่อยๆ ระบายทีละฟากครับมันก็จะได้ สีที่เป็นเส้นเดียวกัน มันก็จะดูเรียบขึ้นมานิดนึง ต่อมาตรงส่วนเล็กๆนี่เราก็ เริ่มทยอยระบายมาให้มันเป็น แนวเดียวกัน ค่อยๆลามมา ประมาณนี้อันนี้ก็ต่อจากลายเส้นเดิมมาครับ นี่ ประมาณนี้ ต่อมาเหลือข้างบนแล้วก็ ไล่จากเส้นมาเลย นะครับค่อยๆลาก ระบายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเราเห็นเส้นอยู่ละเราตัดเส้นไว้ก่อนละ เพราะถ้าเราไม่ตัดเส้นไว้ก่อนนี้มันจะระบายยาก จะมองไม่เห็นว่า เส้นที่เราจะระบายมันจะไปหยุดตรงไหน จะไปจบที่ตรงไหน อันนี้เราตีขอบมาละ เหมือนเราระบายสีสมุด วาดภาพหรือสมุดระบายสีที่เขาตีเส้นรูปมาให้ละ อ่านี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยว เราก็ มาดูตรงส่วน ที่มันเป็นเส้นที่เราอยากจะตัดเพิ่มเติม ที่เราอยากจะใส่ ลายมันลงไป อันนี้ใส่เส้นหนาๆนะครับ นี่ หนาๆที่เมื่อกี้ เราใช้ตัดเส้น ลงน้ำหนักจากดินสอครั้งแรกครับใส่ไปเลยนี่ นี่ นี่ ล่างก็เหมือนกัน นี่นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย นี่ครับเติมเส้นไป เริ่ม เริ่มเป็นตัวเวน่อมขึ้นมาแล้ว ทีนี้สุดท้ายมาเราก็เติมตรงตรงที่มันเป็นในในในปากนิดนึง เราใช้สีส้มนะครับ เติมลงไป เติมไปนิดหน่อยอ่า ทีนี้ตรงลิ้นเราก็จะเติมให้มันมีเงาสีส้มมานิดนึง ให้มันให้สีแดงมันไม่โดดเกินไปนะครับ นี่ ก็เติมมานิดนึง ตรงลำตัวบางที เราก็อาจจะไม่อยากให้สีของ สีดำที่เป็นสีดินสอ มันโดดเราก็เติมสีน้ำตาลลงไปนิดหนึ่ง เป็นบางจุด โอเคครับเรียบร้อยอันนี้ก็คือตัวการ์ตูน เวน่อม วาดง่ายๆนะครับก็น้องๆหนูๆก็ไปวาดตามกันดูนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาวาดตัวการ์ตูนอะไรก็มาติดตามกันดูอีกทีนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ